สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน 2568 นะครับศึกมวยไทยศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับแข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันกันในเวลา 18 นาฬิกาและก็จะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางททบ 5 ในเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันส่วนแฟนมวยท่านใด นะครับที่เข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทย7สีเพื่อเป็นกำลังใจด้วยขอบคุณมากครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สเจอกับโกโก้พรุงชัยมวยไทยในพิกัด108 ปอนด์แสงทองน้อยนักมวยบุรีรัมย์ซ้อมแสงทองคาแก๊สหรือว่าโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะครับอายุ 18 สูง 170 เป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องตั้งรับจับทาง ดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงหมัดศอกอันตราย แต่ว่าล่าสุดครับแพ้น็อกยก2เพชรพลปอมงคลอินที่บุรีรัมย์เมื่อวันที่1มีนาคม 2568 ต่อย108 ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยก1อดัมสอเดชพันธ์ในศึกท่อน้ำไทย 19 มกราคม 68 ต่อย107 ปอนด์ส่วนโกโก้พรุงชัยมวยไทยนักมวยกรุงเทพซ้อมพรุงชัยมวยไทยอายุ 18 สูง 165 เป็นมวยบู๊เดินสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีดีสู้มีฮึดตลอดนะครับล่าสุดแพ้คะแนนปาตักทองคำเซนบีมวยไทยในศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็ชนะคะแนนฉลามทองซิลมวยไทยในศึกมวยไทยพันธมิตร กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันนะครับผู้ชนะผมมองไปที่แสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สนะครับอาวุธหลากหลายกว่าต้นลุ้นนับลุ้นน็อกได้ด้วยจะเป็นฝ่ายเอาชนะโกโก้พดุงชัยมวยไทยไปได้ครับ ต่อกันที่คู่2ของการถ่ายทอดสดเพชรเขาค้อประกาศสิทธิ์ยิมเจอกับล่าฝันชอเกตวินาหรือว่าสจารุวรรณในพิกัด131 ปอนด์เพชรเขาค้อนักมวยจากขอนแก่นซ้อมวอสุขสันต์อายุ 25 สูง 176 เป็นมวยรูปร่างโครงสร้างดีสูงใหญ่ยาวนะครับฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงวงใน ขวางแทงดีหมัดศอกคมและเคยชนะมาล่าสุดก็เพิ่งจะเอาชนะล่าฝันสจารุวรรณในศึกเกียรติเพชรที่อ้อมน้อยครับเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ต่อย 134 ปอนด์ แล้วก็คู่ชกครับล่าฝันสจารุวรรณหรือว่าชอเกตวีนาอายุ 20 สูง 175 มวยบุรีรัมย์ซ้อมค่ายมวยสจารุวรรณเป็นมวยขวาฝีมือดีอาวุธครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดศอกอันตรายแต่นะครับก็เป็นมวยที่ท่าทรหดอดทนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดเลย แพ้คะแนนเพชรเขากอประกาศสิทธิ์ยิมในศึกเกียรติเพชรแล้วก็ชนะน็อกยก2โกโก้แลนด์สิทธิ์หลวงปู่พริ้งในศึกท่อน้ำไทยต่อย132 ปอนด์ สำหรับผู้ชนะของคู่นี้ครับผมมองไปที่เพชรเขาค้อประกาศสิทธิ์ยิมนะครับอาวุธหลากหลายท่าทรหดอดทนดีกว่าจะย้ำแค้นเอาชนะ ล่าฝันสจารุวรรณไปได้อีกครั้งนะครับ แล้วก็ต่อกันที่รองคู่รองน้องคู่เอกนะครับเงาพยัคฆ์แอดสันป่าตองเจนกับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มคู่นี้ต่อยกันพิกัด130 ปอนด์เงาพยัคฆ์นะครับนักมวยจากเชียงใหม่ซ้อมเดอะแบร์ไฟท์ครับอายุ26สูง165นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับหมัดศอกอันตรายคมแม่นนะครับล่าสุดแพ้น็อกยก2แหลมสิงห์สอเดชาพันธ์ในศึกวันต่อย128 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก4จิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตในศึกท่อน้ำไทย ส่วนคู่ชกมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มอายุ26เท่ากันสูง168มวยจังหวัดลำพูนซ้อมกีฬาห้วยต้มมวยบู๊นะครับถนัดขวาเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวาอาวุธรุนแรงขวางหน้าแทงดีนะครับหมัดศอกอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เช่นกันล่าสุด ชนะคะแนนเพชรดาวตังศิรวิน้ำฝนในศึกท่อน้ำไทยและก็ชนะคะแนนแมนยูสิทธิ์เจนิมในศึกท่อน้ำไทยคู่นี้กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงนะครับรูปร่างคู่ขี้สูสีนะครับฟอร์มพอกันผู้ชนะผมมองไปที่ทางด้านของเงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองหนักแรงกว่าและก็เหลี่ยมเชิงดูว่าจัดจ้านกว่าจะชนะทางด้านของมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มไปได้ครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์คู่เอกนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนนะครับมวยพักยก24ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาเปิดในสนามเปิดในเวทีนะครับบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัย เปิดทุกวันเปิดทุกช่องนะครับสนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก24ก็ add ไลน์ไปที่ @py24 มี at นำหน้าด้วย @py24 มวยพักยก24นะครับ คู่เอกนะครับศึกท่อน้ำใจเกียรติเพชรสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างโฟกัสแอสสันปะตองเจอกับน้องบิวจิตเมืองนนท์ในพิกัด134 ปอนด์โฟกัสนะครับรุ่นพี่โฟกัสนะครับนักมวยจากเชียงใหม่อายุ21สูง168ซ้อม <coughs> ที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับเคยเอาชนะมานะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ตั้งรับจับทางนะครับดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงแม่นคมนะครับมีหมัดมีศอกสลับวงในมีกดแขนไล่แขนดันแทง ล่าสุดเลยชนะคะแนนน้องบิวจิตเมืองนนท์เอาไว้ที่ศึกมวยไทย7สีตั้งแต่วันที่15 ธันวาคม 2517 ต่อย 133 ปอนด์หายไปร่วม 4 เดือนส่วนน้องบิวจิตเมืองนนท์อายุ 20 สูง175 มวย8ริ้วฉะเชิงเทราซ้อมค่ายมวยจิตเมืองนนท์เป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายมีนอกมีในมีทุกลูกมีหมัดมีศอกหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีเช่นกัน ล่าสุดแพ้คะแนนสุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่ในศึกจิตเมืองนนท์และก็แพ้คะแนนโฟกัสเอสสันปะตองในศึกมวยไทย7สี สำหรับผู้ชนะของคู่นี้ครับผมมองไปที่คนเดิมตัวเดิมที่เคยชนะมาอย่างโฟกัสแอสสันป่าตองนะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่าถ้าทำได้แล้วหน้าเสือเอาราคาเอาโอกาสเป็นผู้ชนะมีค่อนข้างสูงครับจะย้ำแค้นชนะน้องบิวจิตเมืองนนท์ไปได้ครับ3ตัวคัด3ตัวชอบศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรสัปดาห์นี้ชอบไปที่เพชรเขาคอปากกาเสยิมเงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองและก็โฟกัส สิทธิทหารเอกขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทย7สีไว้ด้วยขอบคุณครับ